ฝนตกดีๆก็มาแดดพี่น้องเอ้ย สุขสบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่ห่มกระทันณที่นี่คือที่ลงคลิปของหนู <laughs> ที่มาอัพคลิปก็คือ อยู่อยู่ในทางรถไทยพี่น้องเอ้ยทางรถอีแตนณที่นี่แหละครับ ว่าวไปซื้อเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยนำ เจ้าของภาษาทางไลน์
สบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่มีหยังกินมื้อนี้ตอนเที่ยง
แดดเด้ มาด้ามมือว่าสิให้เขาไปซื้อของกินมาไว้ให้ กระดันบ่มีผู้เบิ่งงัวเบิ่งควายพี่น้องเอ้ย
ผักบุ้ง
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 ไป
เป็ดผักบุ้งไผ่แดง
ไปคั่วกิน
เด็ดเด็ดมันคุยอดเลยให้มันแตกให้มันแตกบัดนี้พ่อผู้ อีแม่มันไม่ได้ปลูกหน่อยเดียวนะ อีแม่เอามาปลูกเหงาเดียวหนึ่งงามอีหลีพี่น้อง
งามพวกเดียว
เห็ดผักบุ้งไฟแดง เผื่อชุมนั้นสิออกมาเจ้าก็สิเมื่อแล้วเนาะเฮ้ย ยังบ่ได้เอาลงดอกซ้ำนี่ ท่านได้กินข้าวเที่ยงค่ะข้าวน้ำปั้นแล้วเด็ดเบิดขู่ยอดยังว่าเถา บ้า ข่อยกินลายได้ข่อยนะ ไปพัดมันก็น้อยเดียวหนึ่งอุ้ยแต่อย่าลายเรื่อง
แดดก็แดดพี่น้องเอ้ย
แดดก็แดดแดดเลียนรอแดดฝนเจ้าเมื่อจะหน่อยฝนกระตกแล้วนี่
หัวฝนหัก
ยอดในตีน เด็ดให้มันขุดเด็ดให้มันแตกอีแม่เด็ดน้อยเดียวนะมันแตกไปบักละลายหนึ่ง เด็ดอยู่หลุมผู้ลงไปเด็ดอโลดผู้เครือมันลามไปผู้ ป้าเธอสี่นิ้วเสยวะ <laughs> พอมีโอกาสสี่นิ้วพี่น้องเลย ว่าสิให้ไปตลาดก็บ่ได้ไป แถมปัดมาปัดปั๊บเวียกปั๊บงานโอ้ยจะเป็นสัตว์อ้าเด็ดยาวแท้ให้เมียเคี่ยวกินบ่
ร้อนอ่อนๆ
ไม่ใช่ควายนะผัว
มันอ่อนๆอยู่ น้องควายน้อยนึง
เนาะ <laughs> เด็ดมันเวิดหน้าเถ่านะยอดมันนะบนทางลุ่มนะเฮ้ย
มันแดดนะป้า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 
แดดก็แดดและข่อยก็แดดคือกันน้อยเดียวหนึ่งกินบ่อิ่มดอกข่อย ตาใหญ่ก็ท้อง ใช่ โอ้ยบัดไปอันนั้นหน่อยเดียว
สุดๆพี่น้อง
ขั้นตอนเห็ดพี่น้อง
สูตรบาดจอยเด้อพี่น้อง
อย่าไปสิเบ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 พอสิปี น้อยพูดบ่วะอย่าพาเอาไปไว้
บ่มาเอาพวก
เอาจอง คือมาเป็นนัวน่ะสดหอยอย่างน่ะมาให้มันแล้ว
ไปง้อบ่ตัวนี้
เออย่อมาเบิดน่ะ
ผ้าบ่
เอาลงพร้อมกันลงบ่แล้วแต่ละสูตรเจ้าอันนี้แล้วแต่ ผัดผักบุ้งไฟแดงสูตรบ่าวจ่อยเฮ็ดให้เมียกินพี่น้องเอ้ย
พอเนาะ
เออแล้วแต่เจ้าและสูตรเจ้า
น้ำมันนะใส่อีกนะน้ำมัน
อันแล้วแต่เฮ้ยใส่อีกจ้ะ พอแล้วอุ้ย พอถูกมันก็เออเลืออยู่แล้วบัดนี้นะ น้ำมันน่ะควรพอแล้ว อืมตายโลดบัดนี้ ใส่
เรื่องพี่น้องเบิ่งน้ำกันพี่น้อง
อืมอืม อันนี้ใส่ยังได้เนี่ย ไข่แดงไข่ดำเด้ กินแบบพอเพียงพี่น้องเอ้ย
ลูกต้องให้ต้องหน้าพี่น้องของวงกับซอยบ่เบิดนี่
ถูกอุ้ยตาอันเห็ดคักอีหลี
โอ้ตัวนี้ก็บ่เบิดนี่
อันดี
อย่ามาอย่ามาอย่ามา
ถูก
บ่หมดอยู่ น่ะแต่ว่าน้ำมันน้อย
คนขึ้นมาคนขึ้นมา ป้าโถลมเย็นไวๆพี่น้องเอ้ย เป็นบ่ายแล้วยังบ่ได้กินข้าวหาข้าวปั้นแล้วเฮาน่ะบ่ว่าดอกเฮาห้องท้อง ขนาดบ่ห้องท้องเฮาบ่อยู่ฮอดพี่ดอก ผัดผักบุ้งสูตรบ่จ่อย
ใส่หยังพี่น้องใส่หยังวันนี้
เอาก็ใส่นะแม่
ใส่หยัง
เอาไปนัวน้ำตาลต้นหอกต้นหอยน่ะใส่นะแม่
ใส่เกลือหน่อยนึงเนาะ
เออเกลือใส่น้ำปลาเบิดลืมให้จะซื้อมาให้ น้ำตาลที่เพิ่นเคาะบ่
แล้วมันใส่พี่น้อง
เสียงคอน้ำตาลพอแล้วพอแล้ว อยากมืดๆเด้อมุมก็ เออไปนัว
พอเนาะ
เออ
ต้นหอมแล้วไม่ใช่
ใส่อยู่แล้ว สูตรเจ้า ใส่ลงทีละหลาย ให้มันนัว
ซอสหอยพี่น้อง
คนคนคน
เดี๋ยวก่อน
มันสิไหม้หม้อแล้วนะ
ไม่ได้ได้แล้ว อืม แซ่บแซ่บหอมพุ่งเลย
โอ้ยหอมกลุ่ม เดี๋ยวคนดูแล้วกว่าบัดบ่อนบัดบ่คนกับบ่คน
มันจางมันเข้มเสร็จกันแล้ว
โอ้ยย่านอยู่ รอรุ่นพี่น้อง อยากมืดมืดพี่น้องเอ้ยโอ้ยจะมาเป็นอย่างนี้เนาะมันแสงแดดมันอยากมืด
เริ่มหอมแล้วพี่น้อง
หอมเลยเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนซีมตอนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อยากซีมแล้วเฮ้ยมาให้ซีมเนี่ย
อ้าว
ซีมเดี๋ยวสิไปอยู่น้ำลูกถาแล้วแต่งไปให้ข่อยกินอยู่พุ่นเด้อ เดี๋ยวลูกตื่น
มันชุดก่อน
สุกแล้วนะนี่เบิ่ง
เอานอนเด้อ จับเด้อพี่น้องเอ้ย
จับเลยอยากซีมแหละ พอๆกันอยู่ในตอนกินเนาะพี่น้องเขาซีมมึงก่อน แซ่บเลยเฮ้ย พอเด้อแซ่บละ
ตอนแล้วก็
อืมพอเลย
มันชุดไปกัน
มันสุกแล้วมีแต่เอาไปเลย สวัสดีพี่น้อง
สบายดี มีคั่วผักบุ้งอย่างเดียวพี่น้องตอนเที่ยงนี่
อัน นั่งล้างซื่อๆก็เด้อยันล้างกงยันขี้ลาย เอฟ ซี บอกว่าอัน เจ้าต้องนั่งล้างกงล้างซื่อๆนะ บ่ได้เข้าใจได้พี่น้องบ่ฮู้ว่า แม่ใหม่นะต้องนั่งล้างซื่อๆจนถ้าแม่เว้าจึงคิดชั่ว มาเด้อลอยเด้อกินข้าวเด้อลูกเด้อ
ข้าวเท่าไหร่
จัสมินเอ้ย บ่แซ่บสำยุบ ยุบเอาแซ่บกว่า
อยู่ข้าวพี่น้องเอ้ย บ่ว่าหลาย แม่กินก็มีแต่คั่วผักบุ้ง
อืม
แค่กินกับเมีย
ไปใส่
เอาน้ำวะเอาน้ำลอยเนาะ
อืมอืม กินมันเคยนอนเอาเขาละลาย อืม หิวบ่
เดี๋ยวมันไปหน่อย
อืม อืมกินความแซ่บมึงเนี่ย หัวหินในเขา ไอ้แม่บอกมาง่ายแล้ว ได้กินหมูใส่เลยนะ
เขาเจ้าเฮ็ดอยู่หั่นน่ะ เฮ็ดเนาะ
มื้อหน้าเขาสิ คันได้ชิ้นหมูมาเขาสิสั่งชิ้นหมูมาให้เขาสิกินอีก
เอาอยากแก้ก็
แค่นั้นน่ะ ปานนั้นหลายหลายหลายเพิ่นว่านะ มีเนื้อหมูใส่อีกหน่อยอืม ไปดิดยาวกระดอกกระโปงจนว่า เขี่ยงแซะพี่น้องเอ้ย
ถ้วยตัวนี้ถ้วยแก้วพี่น้องเอ้ย
กินแบบนี้จังแซ่บ
อืม
อืมพอดีกับอิ่ม
เออ มาพี่น้องมั้ง
หมูย่างจักเส้น พอๆกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปพี่น้องขอมุกขอบใจ ทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อพอๆกันคลิปหน้าบ๊ายบาย